กำลังเป็นประเด็นดราม่าสุดไวรัลที่มีกูรูนางงามถึงกับบอกว่าต้องไล่นางงามคนนี้ออกเลยทีเดียวค่ะ มาดูคลิปสาวงามผมบลอนด์ท่านนี้เลยค่ะ เธอกำลังนั่งเตรียมตัวอยู่หน้ากระจก น่าจะเป็นบรรยากาศหลังเวทีการประกวดนะคะ เพราะว่าผมของเธอยังม้วนโรลพลาสติกอันใหญ่ๆคาไว้เต็มศีรษะเลยค่ะ เธอกำลังสวมชุดสีม่วงสดใสแบบไหล่เดียว และมีสายสะพายพาดอยู่ด้วยนะคะ เธอกำลังใช้แปรงเล็กๆ ค่อยๆ แต้มลิปสติกที่ริมฝีปากอย่างตั้งใจเลยค่ะ เธอมองตรงมาที่กล้องด้วยสายตาที่ดูนิ่งมากๆเลยค่ะ ดูเหมือนเธอกำลังจะสื่อสารอะไรบางอย่างผ่านสายตาคู่นั้นนะคะ จากนั้นภาพก็มีการตัดซูมเบลอๆเข้ามาแวบหนึ่ง แล้วก็กลับไปที่ภาพเธอแต่งหน้าเหมือนเดิม เธอคนนี้คือ MissUniverse ชิลี ในช่วงท้ายของคลิป ภาพก็ตัดเปลี่ยนไปเลยค่ะ โอ้โห คราวนี้เธอมาในลุคที่สวยสมบูรณ์แบบมากๆ ผมสีบลอนด์สลวยของเธอถูกปล่อยลงมาเป็นลอนคลื่นสวยงาม เธอยิ้มหวานสดใสมากๆ สวมชุดราตรีสีเงินระยิบระยับปักเลื่อมแวววาวทั้งตัวเลยค่ะ พร้อมกับต่างหูเพชรวิบวับ และที่สำคัญคือสายสะพายชิลีที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ เธอโพสท่าหมุนตัวเล็กน้อย พร้อมกับรอยยิ้มที่มั่นใจ เป็นอันจบคลิปที่สวยงามมากๆเลยค่ะ นักวิจารณ์ต่างชาติเห็นคลิปนี้ถึงกับบอกว่า พวกเขาต้องหยุดได้แล้ว มันถึงขีดจำกัดแล้วที่เหล่าคนทำคอนเทนต์ทั้งหลายพยายามจะหยิบยกเรื่องอะไรก็ได้ มาพูดถึงนางงามแค่เพียงเพราะอยากจะได้ยอดไลค์อยากจะได้ยอดวิวในเพจของตัวเอง เขาบอกต่อว่าคนที่พยายามจะเรียกความสนใจหรืออยากได้ผู้ติดตามเพิ่มด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ย มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำควรจะถูกห้ามไปเลย เขาอยากขอร้องให้ทุกคนปล่อยให้เธอได้แข่งขันอย่างเต็มที่เถอะ อย่ามาพยายามทำลายชื่อเสียงของเหล่าสาวงาม เพียงเพื่อจะแลกกับผู้ติดตามเลย เพราะเรื่องอื้อสาวอะไรต่างๆ เหล่านี้น่ะ มันน่าเบื่อมากๆแล้วค่ะ นักวิจารณ์บางคนก็บอกว่าดูแล้วฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ พอดูดีๆ จะเห็นว่าเธอทำท่าแปลกๆค่ะ เธอเอาแปรงจุ่มอะไรสักอย่าง แล้วก็ก้มหน้าลงไปทำท่าเหมือนสูดอะไรบางอย่างจากหลังมือของเธออย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็เงยหน้ากลับมาปกติค่ะ โอ๊ะ แล้วภาพก็ตัดสลับไปมาค่ะ ทั้งภาพตอนเธอกำลังแต่งหน้าทำท่าสูดนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตัดไปที่ภาพตอนเธอสวยเสร็จแล้ว ผมลอนสลวยในชุดราตรีแวววาว เขาบอกว่านี่คือเทรนด์ไวรัล แต่ว่าตอนนี้กำลังมีประเด็นดราม่าสนั่นเลยนะคะ มีเพจต่างๆ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้ของมิสชิลี อินนามอลกันใหญ่เลยค่ะ โดยกล่าวว่าท่าทางที่เธอทำก็คือตอนที่ก้มลงไปนั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับการแสดงท่าทางเลียนแบบเรื่องที่ไม่เหมาะสม หรือว่าการสูดดมอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ แต่นักวิจารณ์นางงามคนนี้บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้ เขาเชื่อว่านี่มันก็แค่เทรนด์ไวรัลธรรมดาธรรมดาในสื่อออนไลน์เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องร้ายแรงที่คนกำลังกล่าวหากันเลย เขาบอกว่า โอ้พระเจ้า ทุกคนหยุดทำเรื่องใหญ่โตเกินความจริงได้แล้ว ในระหว่างที่เขาพูดปกป้องเธออย่างดุเดือดนะคะ ภาพพื้นหลังก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่ะ โชว์ความสวยของเธอแบบจัดเต็ม ทั้งตอนที่เธออยู่บนเวทีประกวดจริง ใส่สายสะพายชิลีกำลังพูดใส่ไมโครโฟน ยิ้มแย้มสดใส เธอสวยมากๆ เขาย้ำอีกครั้งว่าให้หยุดขยายความเรื่องนี้ แต่เหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรื่องนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้วค่ะ สื่อต่างชาติบอกว่าพวกเขาต้องการจะริบมงกุฎของ Miss Universe ชิลีคืน โอ้โห แค่เปิดมาก็แรงแล้วนะคะ มีคลิปจากรายการโทรทัศน์ ดูเหมือนจะเป็นรายการข่าวบันเทิงในทีวีของประเทศชิลีเลยค่ะ มีพิธีกรชายสองคนกำลังนั่งคุยกันอย่างจริงจัง สื่อต่างชาติสรุปให้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์มันบานปลายจนควบคุมไม่ได้แล้วค่ะ กำลังมีการเรียกร้องอย่างหนักให้ริบมงกุฎหรือปลด Miss Universe ชิลี อินนามอลออกจากตำแหน่งไปเลยค่ะ เพียงเพราะวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลตัวนั้นนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าเรื่องมันเริ่มจากที่หลายเพจพากันวิจารณ์คลิป ที่เขาเล่นเทรนด์ไวรัลแล้วภาพก็ตัดไปที่คลิปต้นเรื่องนะคะ ตอนที่เธอยังม้วนโรผมสีม่วง แล้วก็ทำท่าก้มลงไปสูดอะไรจากหลังมือนั่นแหละค่ะ ว่าเธอกำลังทำท่าทางแบบว่าคุณก็รู้ว่าอะไร แต่เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มนะคะว่า จริง ๆ แล้วตัวอินนามอลเองน่ะ เธอได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอยังชี้แจงด้วยว่าช่างแต่งหน้าของเธอเป็นคนขอให้เธอถ่ายคลิปเล่นตามเทรนด์นี้เฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีเลย แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ค่ะ คือตอนนี้ในสถานีโทรทัศน์ของชิลีเองเลยนะคะ ภาพกลับไปที่รายการทีวีอีกครั้งกำลังมีการเรียกร้องอย่างจริงจังให้ปลดเธอออกจากตำแหน่งเลยค่ะ และที่หนักกว่านั้นก็คือ พวกเขาเรียกร้องให้รองอันดับหนึ่งของการประกวดในประเทศ ขึ้นมารับตำแหน่งแทนเธอไปเลยค่ะ นักวิจารณ์นางงามต่างชาติบอกว่า เรื่องนี้มันกลายเป็นละครสัตว์ไปแล้ว มันไม่ควรจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้น มันก็แค่เทรนด์โซเชียลมีเดียธรรมดาธรรมดาที่คนเป็นล้านๆคนทั่วโลกเขาก็เล่นกัน เขาบอกว่าโซเชียลมีเดียมันก็สำหรับผู้ใหญ่ และคลิปนี้มันก็แค่เรื่องตลกขบขัน ที่คนพากันขยายความจนเกินเหตุ ทั้งๆที่ตัวนางงามเองเธอก็ได้ออกมาขอโทษไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะมิสชิลี อินนอร์มอลเธออัดคลิปนี้ด้วยตัวเองเพื่อชี้แจง คราวนี้เธอไม่ได้อยู่ในชุดราตรีหรือม้วนโรผมแล้วนะคะ แต่อยู่ในชุดดูดี ทาปากสีแดงสดใสมากๆ และสวมต่างหูระย้าที่งดงาม แต่สีหน้าของเธอดูจริงจังมากๆเลยค่ะ เธอเริ่มพูดขึ้นมาเลยนะคะ เป็นภาษาสเปน เธออธิบายว่า คนที่เป็นคนอัปโหลดวิดีโอนั้นคือช่างแต่งหน้าค่ะ เธอเล่าต่อนะคะว่า ช่างแต่งหน้าคนนั้นเป็นคนบอกเธอเองเลยว่าอัดคลิปนี้สิ จากนั้นเธอก็ทำหน้าเหมือนลำบากใจนิดๆ แล้วก็พูดต่อนะคะว่า ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะกำแพงด้านภาษาหรือเปล่า หรือว่าเราแค่ไม่เข้าใจกันดี มันเหมือนกับว่าฉันพยายามจะบอกเขาว่าไม่ แต่เขาก็ยังคะยั้นคะยอว่าทำเถอะ ทำเลย ทำเลย เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แสดงความรู้สึกผิดนะคะว่า และด้วยเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้น ความจริงก็คือ ฉันไม่ได้ปฏิเสธเขาไปค่ะ แล้วเธอก็ย้ำเลยนะคะว่าฉันควรจะปฏิเสธอย่างเด็ดขาดไปเลย และไม่ควรทำมันตั้งแต่แรก แต่ก็นั่นแหละค่ะมันเกิดขึ้นแล้ว และวิดีโอนั้นมันก็ถูกปล่อยออกไปแล้ว เธอมองกล้องด้วยสายตาที่จริงจังมากๆ แล้วพูดปิดท้ายว่า และฉันต้องขอโทษจริง ๆ หากมีใครก็ตามที่รู้สึก เธอเว้นจังหวะนิดนึง รู้สึกเหมือนถูกล่วงละเมิดหรือไม่ได้รับความเคารพจากคลิปนั้น พูดจบเธอก็มองกล้องนิ่ง ๆ อีกแป๊บหนึ่งแล้วคลิปก็ตัดจบไปเลยค่ะ เป็นการออกมาอธิบายและขอโทษอย่างเป็นทางการจากเธอเองเลยค่ะ
โอ้โห คุณคะ ใต้โพสต์นี้คือลานละเลงย่อมๆเลยค่ะ คอมเมนต์ถล่มทลายกันแบบสุดๆ เสียงแตกเป็นสองฝั่งชัดเจนมาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบแซบๆเลยนะคะ เปิดมาเนี่ย ก็มีสาย support ค่ะ กองเชียร์ทีมมิสชิลีเข้ามาปกป้องกันยกใหญ่เลย บอกว่าใจเย็นๆกันก่อน นี่มันก็แค่เทรนด์ TikTok ธรรมดาธรรมดาเอง ทำไมต้องทำเรื่องใหญ่โตกันขนาดนี้ด้วย หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า ช่างแต่งหน้าเป็นคนขอให้เธอทำ แถมยังมีคนมาขยายความเพิ่มอีกนะคะว่า ช่างแต่งหน้าเนี่ยแหละที่เป็นคนอัปโหลดคลิปนี้ลงโซเชียล มิใช่ตัวเธอสักหน่อย บางคนก็บ่นเลยว่า พวกคุณนี่มันช่างอ่อนไหวกันเหลือเกิน เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นจะมีอะไรจริงจังเลย แล้วก็มีคอมเมนต์สายช่างสังเกตนะคะ บอกว่า เนี่ย เธอออกมาอธิบายแล้วไง ว่าช่างแต่งหน้าเป็นคนขอให้เธอทำ และเธอก็ไม่อยากจะปฏิเสธเขาเพราะเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่เธอก็ยอมรับแล้วว่า ถ้าเธอรู้ว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เธอก็คงไม่ทำตั้งแต่แรก บางคนก็เลยสรุปสั้นๆว่า โอ้ มันก็แค่ช่วงเวลาของสาวผมบลอนด์ blonde moment นะคะคุณ ส่วนอีกคนก็บอกว่า ฉันรักเธอนะ นี่มันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ พลิกมาดูอีกฝั่ง ทีมที่ไม่เห็นด้วยนี่เขาก็สาดคอมเมนต์ใส่แบบไม่ยั้งเลยค่ะ พวกเขาบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ นี่มันดูไม่ดีเอามากๆเลยนะ สายจริงจังเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะว่า ต่อให้มันจะเป็นเทรนด์ก็จริง แต่เธอเป็นบุคคลสาธารณะนะ ยิ่งกำลังประกวดเวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ คนทั้งโลกเขาก็จับจ้องทุกการกระทำอยู่แล้ว ควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้สิ นี่มันคือการส่ง wrong message ออกไปนะ มีคนหนึ่งฟันธงเลยค่ะว่า เธอโง่มาก มงกุฎลอยไปแล้ว หรืออีกคนที่บอกว่า นี่มันนอกคอนเซปต์ของ Miss Universe ชัดๆ แล้วก็มีคนเริ่มวิเคราะห์ถึงผลกระทบแล้วค่ะ บอกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เธอตกรอบหรอก แต่ มันจะทำให้เธอชวดมงแน่นอน อีกคนก็มาผสมโรงเลยว่า ถ้าเธอกำลังหวังจะเข้าท็อป 30 แล้วก็ ตอนนี้เธอหลุดไปแล้วจ้ะ ไปหวังอย่างอื่นแทน มีคอมเมนต์หนึ่งที่ดูจะเสียดายมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่า เธอโง่เขลามากที่ทำแบบนี้ เธอเพิ่งจะโยนมงกุฎทิ้งไปกับเรื่องโง่ๆ ทั้งๆที่เธอน่ะ สวยที่สุดในทวีปอเมริกาแล้วแท้ๆ ถึงจะเป็นเรื่องตลก เป็นเทรนด์หรืออะไรก็ช่าง แต่กรรมการเขาไม่ทนเรื่องแบบนี้แน่ๆ แน่นอนค่ะคุณ พอมีเรื่องแบบนี้ สายฮา สายปั่น สายแซะก็ต้องมาสิคะ มาถึงก็โยงไปที่ประเทศอื่นเลยค่ะ ถ้าเป็นโคลัมเบียทำนะ มันจะกลายเป็นเรื่องสุดยอดไปเลย แล้วก็มีคนมาตบมุกว่า อ๋อ นี่มันอาหารเช้าแบบโคลัมเบียนี่เอง ยังค่ะ ยังไม่จบ มันมีสายทฤษฎีสมคบคิดด้วยนะคะ มีคนตั้งข้อสังเกตว่า นี่มันแปลกๆนะ หรือว่านี่มันจะเป็นแผนสกัดดาวรุ่ง พวกเขาพยายามจะสกัดสาวละตินออกจากท็อป 5 หรือเปล่า คนหนึ่งไล่เรียงเลยค่ะว่า ตอนแรกก็ไปทำให้อับอาย ตอนนี้ก็มาปล่อยคลิปเล่นงานชิลี รายต่อไปจะเป็นเวเนซุเอลาใช่ไหม แล้วก็มีคนมาเสริมทัพเลยค่ะว่า ช่างแต่งหน้านั่นแหละที่บังคับให้เธอทำ ชัดเลย พวกเขาพยายามจะทำลายชื่อเสียงสาวลาติน แต่เราไม่ยอมหรอก แล้วก็มีคอมเมนต์จากบ้านเราภาษาไทยไปแจมด้วยนะคะ บอกว่า เลิศว่า ชีมีของ อะไรทำนองนี้ค่ะ ในขณะที่คนอื่นก็ยังเถียงกันไม่จบไม่สิ้น บางก็ว่า สวยจะตาย ยังไงก็จะโหวต บางก็ว่า แย่มาก ควรตัดสิทธิ์ทันที บางก็ เธอแค่ไร้เดียงสาไปหน่อยที่ยอมทำตามเทรนด์ โอ้ย สรุปคือตอนนี้ในคอมเมนต์นี่วุ่นวายสุดๆ ไปเลยค่ะคุณ